สวัสดีครับพบกับเซลพานนะครับ คันนี้ TOYOTA MAJESTY ครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ เครื่อง สองพันแปด ดีเซล ลูกค้าสนใจ คันนี้ก็ติดต่อได้นะครับ คันนี้สวยงามมาก เพราะว่าวิ่งที่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลนะครับ เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งครับ สวยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ บริเวณรอบคันเดิมๆหมดครับ สวยนะครับ สภาพเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดติดต่อเซลพานมาได้นะครับ อยู่ที่เต็นท์ของเบ้งนะครับ ซอยรามอินทรา เก้าสิบ นี่ครับ ภายในตรงประตูก็เป็นลายไม้แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน